นั่ง ก็ให้มีสติ มาปฏิบัติธรรมก็มาปฏิบัติจิตนั่นแหละ สติกับจิตก็อันเดียวกันนั่นแหละ ปฏิบัติจิตปฏิบัติสติ ฝึกสติ มีเท่านี้ ชาวพุทธ ฝึกสติ คนไม่มีสติเผลอสติไม่มีสติคนสติไม่พอก็เป็นวิปลาส เป็นวิปลาส ปั๊มปั๊มเพ้อเพ้อ ต้องฝึกให้มันแก่กล้า ให้มันคล่องแคล่วว่องไวกระฉับกระเฉง ไปฝึกใส่ไหนล่ะ ฝึกใส่ไหน โอ้ไม่รู้จะ ฝึกใส่ไหนล่ะทีนี้ ฮะ ก็ฝึกกับใส่กับลมหายใจเจ้าของนั่นแหละ พระองค์ไม่ให้ไปฝึกใส่คนอื่นเลย ฝึกใส่ตัวเราเนี่ยตัวเราก็คือ ผู้รู้ตัวเราก็คือลมหายใจเนี่ย ฝึกสติ ให้มีสติ รับรู้และลึกรู้อยู่ ไม่ใช่มานั่งรอก็โอ้ยมานั่งออกมาแต่น้ออยู่นี่แหละ <laughs> คนนั่งรอรับทราบอยู่ก็บอกออกมาเป็นหรือว่า ไม่ใช่อย่างนั้น ให้ฝึกอยู่กับลมหายใจนั่นนะ ลมหายใจมีอิทธิฤทธิ์มีอิทธิพล มาก ถ้าเราควบคุมลมหายใจได้ก็มีความสุขเท่านั้นเอง ที่ไม่มันทุกข์ก็เพราะ ลมหายใจนี่แหละ คุมลมหายใจ ลมหายใจไม่ปกติ นั่นล่ะฝึกได้ก็ได้เจโตวิมุตติ จิตก็หลุดพ้นจากขันธ์ห้าท่าน พระองค์จึงให้อานาปานสติเป็น หลักประกัน หลักประกันของพระนิพพาน ได้ยินไหมล่ะฮะ ถ้าผู้ใดฝึก สติอานาปานสติอยู่นั่น พระนิพพานจะหลบลี้หนีไปไหน หนีไม่ได้เด็ดขาด ถ้าเราฝึก ให้เห็นลมเข้าออกอยู่อย่างนั้น จิตกับลมแนบสนิทติดกันอยู่อย่างนั้น ก็ได้ขณิกะสมาธิสองขณิกะสามขณิกะสี่ขณิกะไป ที่มันไม่ได้ก็เพราะว่า ได้สองสามขณิกะแล้ว <laughs> มันไปไหนล่ะฮะ โอ้ยมันก็วิ่งหนีจากลมแล้ว จิต ไม่อยู่ลม สติคุมจิตไม่อยู่ ก็หนีกลับบ้าน หนีไปเที่ยวในอดีตหนีไปเที่ยวในอนาคตนั่น ใช่ไหม ฮะมันมาจากไหนอดีต อดีตคือความฝันนั่นนะเก็บอารมณ์ไว้ใช่ไหมล่ะ เขาเรียกว่ากรรมอารมณ์เก่าเนี่ยอารมณ์ในอดีต เหมือนความฝันปัจจุบันคือความจริง อนาคตคือสิ่งไม่แน่นอน แน่ ง่ายๆเท่านี้ไม่มีอะไร สิ่งไม่แน่นอนควรจะเอามาไหม ควรจะคิดไปหามันไหม ฮะ สิ่งที่แล้วไว้แล้วน่ะนะ จะเอามาไหม จะเก็บเอาไว้ทำไม ฮะ ให้อยู่ในปัจจุบันนธรรม ปัจจุบันนธรรม ธรรมก็คือรูปธรรมนามธรรม ให้เห็นรูปธรรมนามธรรม รูปธรรมนามธรรมก็คือลมหายใจ ได้ยินหรือยัง ลมหายใจก็คือรูปธรรม ใจอาศัยอยู่ในลมก็เรียกว่านามธรรม สิไปฟังผู้ใดเทศอยู่หันอีก ได้ยินแล้วก็เทศให้เจ้าของฟังตัวมึงให้ได้ยินบ่หลวงตาเทศ บ่ให้ไปอดีต บ่ให้ไปคิดในเรื่องอนาคต ให้เห็นปัจจุบันอยู่ นั่นก็สอนเจ้าของอย่างนี้ได้ยินไหมล่ะ ให้เห็นปัจจุบันธรรมอยู่นะ ปัจจุบันธรรมหมายถึง ฮะ รูปธรรมนามธรรมมันเกิด มันตายอยู่นี่ บ่เป็นบ้าเด็ดขาดคันเป็นจังซี่ คันคิดไปเรื่องอดีตอยู่ของน้องของน้องของน้อง คิดไปเรื่องอนาคตก็จบบ่เป็นแล้ว มานั่งอยู่นี่ขึ้นเดี๋ยวซื้อรถได้หาขั้นพุ่น รวยขนาดเลย <laughs> เรื่องอนาคต ให้เห็นปัจจุบันปัจจุบันธรรมพระองค์หมายถึง รูปธรรมนามธรรม คือกายกับใจ คือขันธ์ห้าคือตัวเราคือวิญญาณ เข้าใจไหมล่ะที่นี่ ให้เห็นปัจจุบันธรรมคือวิญญาณ นี่ตัวเรา เกิด แก่ตายเกิดแก่ตายเกิดแก่ตาย อดีต ไม่เอาแล้ว เกิดก็เกิดแล้วแก่ก็ตาย ให้เห็นปัจจุบันว่ามันเกิดมันตายอยู่นี่ อะไรเกิดอะไรตาย ฮะ ก็เรานี่แหละเกิดวิญญาณนะ วิญญาณคือ รูปธรรมนามธรรม รูปธรรมก็คือลมหายใจ นามธรรมก็คือใจ ที่เรียกว่าวิญญาณก็ลมหายใจมันหมุนอยู่อย่างนี้ได้ยินบ่ มันหมุน เคยวินบ่มัวเจ้า หมุน อยู่สินี่วิน ตัวจิตอาศัยอยู่ในลมก็เรียกว่าใจเรียกว่าญาณ กายกับใจ เรียกชื่อใหม่ว่า วิญญาณได้ไหม เรียกว่าวิญญาณได้ไหม นี่แหละตัวเรา ตัวเราจริงๆคือวิญญาณ นั่งอยู่นี่เป็น ธาตุสี่ มองให้วิญญาณมาอาศัยอยู่ วิญญาณก็เกิดตายเกิดตาย อยู่อย่างนี้ นี่ วิญญาณนี่คือตัวเราได้ยินหรือยัง เห็นเราว่าไงเนี่ย เราคือใคร ฮะ เฮ้ยทำบัดนี้มันก็ที่บ่เข้าใจดิ เราคือผู้ใด เราก็คือกูนี่แหละกู <laughs> หัวจักกูวะล่ะ กูคือผู้ใดฮะเนี่ย กูก็คือวิญญาณนี่แหละวิญญาณก็คือกูกูก็คือเราเราก็คือวิญญาณเนี่ยได้ยินไป ชาติปีทุกขาเนี่ย แม้ความเกิด ก็เป็นทุกข์ ชราปีทุกขาเมื่อความแก่ก็เป็นทุกข์ มรณะปีทุกขังเมื่อความตายก็เป็นทุกข์ เห็นเกิดแก่ตายเกิดแก่ตายเกิดแก่ตายอยู่ เห็นอะไร เห็นอะไรเกิดแก่ตายฮะ เห็นหยัง เห็นอะไร เข้าใจไปทั้งนั้น เห็นลมหายใจนี่แล้วล่ะ เห็นวิญญาณนี่แล้วเข้าใจไปให้เนี่ย วิญญาณนี่คือตัวเรา โอ้ยมันได้ยินจังหน่อยว่าอย่างนี้ฮะ วิญญาณคือตัวเราได้ยินไปทั้งนั้น ตัวเราคือใคร ตอบแรงๆวิญญาณนี่เลยเรียกว่าตัวเรา เกิด ตายเกิดตายเกิดตาย ในพระธรรมจักร พระองค์แสดง พระอัญญาโกณฑัญญะก็จับทางได้เท่านี้เอง สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งทั้งหลายก็ดับไปเป็นธรรมดา ดับไปเป็นธรรมดา พระอัญญาโกณฑัญญะจึงบรรลุ ธรรม บรรลุธรรมคือเห็นธรรมดา เข้าใจไหมล่ะ ดวงตาเห็นธรรม ไม่ใช่ตานี่นะเนี่ย ตาสติตาปัญญาตาจิตตาใจ เห็นธรรม เห็นว่าขันธ์ห้า ธรรมะคือสิ่งใดก็ตาม ท่านเรียกว่าธรรมชาติ กายกับใจนี่ท่านก็เรียกว่าธรรมชาติ ลมหายใจก็คือรูปธรรมได้ยินหรือยัง จิตอาศัยอยู่ในลมก็เรียกว่านามธรรม รูปธรรมนามธรรมก็เรียกว่าสิ่ง เข้าใจไหม เรียกว่าธรรมชาติธรรมะก็คือสิ่ง สิ่งที่เป็นรูปธรรมนามธรรม มีความเกิดขึ้น เป็นธรรมดา มีความดับ ไป พูดนะ โมจากธรรมดาแล้วไปนะ ตอบไปเลยธรรมดาหรือตัว ผู้นั้นก็ ดวงตาเห็นธรรม ไม่ลูบคำในหนทาง เห็นอนิจจังเข้าใจไหม มันเกิดดับนี่เที่ยงไหม มันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดวันตลอดคืนเรียกว่า อะไร ทุกขังได้ยินไหมล่ะอนิจจังทุกขัง บอกได้ไหมไม่ให้มันเกิดมันดับอ่ะ ฮะ เพราะอะไร เพราะไม่มีตัวตน ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา จะให้สอนยังไง เราก็เห็น อนิจจัง ทุกขังอนัตตา ก็เรียกว่าดวงตาเห็นธรรม ว่ากองสังขารก้อนสังขาร ในโลกนี้ สิ่งที่ของสองอย่าง มาประกอบกันเข้า ท่านเรียกว่าสังขาร กองสังขาร ก้อนสังขาร นั่งอยู่นี่มันมีหกอย่าง ดิน น้ำ ลมไฟ อากาศ วิญญาณนี่นั่งอยู่นี่ เข้าใจไหมล่ะ เขาเรียกว่าก้อนสกลกายประกอบด้วย ธาตุหก ดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณเขาก็เรียกว่ากองสังขารก้อนสังขาร หรือก้อนสกลกาย ตกอยู่ในกฎ อะไร ฮะเที่ยงไหม อนิจจัง ทุกข์ไหม บ่ทุกข์ในแก่จนหัวงอกวันนี้ ย่างก็สิบ่ไปบ่มาจังมาเขาวัดหาข่อยไหม ทุกขัง บอกได้ไหมไม่มันทุกข์ฟันไม่ให้หล่นบอกได้ไหม ฮะหัวไม่งอกบอกได้ไหม หลังไม่ค่อมไม่งอบอกได้ไหม นี่อนัตตามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา คนมาสมมติเรียกว่าเราเฉยๆมันไม่ใช่เราจริงไม่ใช่ของเราจริงๆเป็นโดยสมมุติเท่านั้น นะเราก็เข้าใจ ดวงตาเห็นธรรม เห็นไหมล่ะเห็นตัวเองไหม เกิด แก่ตาย สงสัยไหมล่ะ เราไม่สงสัยอีกแล้วความเกิดความตายมีอยู่ทุกเวลา ทุกลมหายใจเข้าออกเข้าใจไหม นี่แหละเราเกิดอยู่นี่เราตายอย่างนี้จะสงสัยไหมล่ะ ฮะ ถ้าลมไม่เข้ามันก็ตายจริงๆอันนี้ตายแบบปกปิดเฉยๆปฏิชนะอปฏิชนะตายไม่ปกปิดลมหายใจไม่เข้าได้ออกแล้วไม่เข้า เข้าแล้วไม่ออก ตายแบบปกปิด ตายแบบเปิดเผย นี่แบบเปิดเผย คานิกะมรณังหายใจออกมันก็มา จิตของเราก็มารออยู่ที่นี่ ลมหาย ไป ใจเหลืออยู่ พระองค์จึงตัดย่อๆว่าลมหายใจเข้าใจไหมล่ะ เกิดมาบัดนี้บ่ฮู้จักว่าลมหายใจไผพระเอิ้นว่าลมหายใจ ไผพระเอิ้น บ่ฮู้จัก นี่มาตั้งชื่อเรื่อยๆได้ว่าลมหายใจ มันมีความหมายอยู่ในตัว ลมนี่เวลานี่มันออกมานี่เข้าใจไหม หันหน้าว่าพี่อย่าไปหันหน้าคุยกัน เข้าใจไหม ลมกับใจนี่ มันออกมา วิญญาณก็เรียกว่าเราตาย ออกมาลมก็หายไปในอากาศ ใจเหลืออยู่ตรงนี้ จึงพูดสั้นๆว่าลมหายใจ ใจเหลืออยู่ตรงนี้เข้าใจไหมนี่คำว่าลมหายใจพระพุทธองค์ตั้งชื่อว่าลมหายใจ เพราะมันลมหายไปหายไปไหมล่ะ ฮะหรือมีตัวมีตนอยู่ ฮะ หายไปในอากาศนี่แหละ แต่ใจหายไปไหน ใจหายไปไหม ไม่หายมันมารออยู่นี่ขณิกะมรณังพระองค์ว่า มันมาทิ้งซากศพวิญญาณ จิตของเรามาทิ้งซากศพเอาไว้แค่ปลายจมูก เวลาลมใหม่เข้าไป มันก็วิ่งตามลมเข้าไปอีกไม่ใช่วิ่งออกก่อนลมนะ สังเกตดีๆ <laughs> วิ่งน้ำก้นลมเข้าไปเนี่ย มาสุดเพียลมออกมามันก็แล่นน้ำก้นลมออกมาอีกลมก็หนีไป ใจเหลืออยู่นี่ จึงว่าลมหายใจ ถ้าเรียกให้เต็มก็ลมหายใจเหลืออยู่ได้ยินหรือยัง ถ้าใจไปด้วย ตายแอแลด บ่เหลือเลย นี่ใจไม่ไป ตายชั่วขณะหนึ่งขณิกะมรณัง ตายชั่วขณะเดียว ลมใหม่ ปอดก็สูดลมใหม่เข้าไป จิตก็วิ่งตามลมเข้าไปอีก นี่ ให้เรามีสติ รู้อยู่อย่างนี้ ฝึกสติใส่อย่างนี้ ลมเข้าก็ให้เห็น ชัดๆลมออกก็ให้เห็นชัดๆเอาสติเป็นเชือก หูจักเสียกบ่ เอาลมหายใจเป็นหลัก เอาจิต นี่ เอาสติผูกจิต ไว้กับหลัก เข้าใจไหม อะไรคือหลัก ได้ยินไปทั้งนั้น หลักมันอย่างหลักผูกจิต ลมหายใจเข้าใจว่าไงเนี่ย ผูกจิตไว้กับลมหายใจผูกจิตไว้กับหลัก หลักอย่าให้โค่น ถ้าโค่นจิตก็หนี ไปได้ ถ้าหลักไม่โค่น เชือกก็อย่าให้ขาด เข้าใจว่าไง สติอย่าเผลออย่าให้มันขาด จิตจะออกหนีไปได้ไหม มันก็ตั้งมั่นเป็นสมาธิรวมอยู่กับลมหายใจตั้งมั่นเป็นสมาธิ ลมก็จะหายกายก็จะไม่มีก็เหลือแต่ จิตแท้ใจเดิม ประภัสสรสว่างไสวอยู่ เรียกว่าถีติจิต นี่ประภัสสรสว่างไสว ผ่องใสอยู่อย่างนี้ เรียกว่าถีติจิตจิตแท้ใจเดิมของเรา ไม่มีกิเลส อะไรมาห่อหุ้มได้ เพราะเราล้างออกหมดแล้ว เอาสติเอาปัญญาล้างกิเลสออกหมด เราก็เห็นจิตแท้ใจเดิมโผล่ขึ้นมา เป็นผู้รู้รู้รู้แน่ง่ายว่าหลังฮะเนี่ยฮะ สิไปหาอยู่แสงหาจิต หาอยู่ในลมนี่แหละ เพิ่นก็บอกอเสวนาจะพาลานัง ไม่ให้คบคนพาล คนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต คบนักปราชญ์บัณฑิตไม่คบคนพาลไม่คบกิเลสไม่คบมาร คบนักปราชญ์บัณฑิต นักปราชญ์บัณฑิต อยู่ที่ไหนจะไปคบได้ ฮะ อยู่ใส่นักปราชญ์บัณฑิตอ่ะ ก็คือจิตคือผู้รู้นี่แหละเรียกว่านักปราชญ์บัณฑิตเข้าใจไหม ผู้รู้อยู่ที่ไหน ฮะ อยู่ที่ไหน ก็อยู่ในลมหายใจนี่แหละเอาจิตมาเสพกับ ลมหายใจได้ยินหรือยัง ก็เรียกว่าเสพกับ บัณฑิต บัณฑิตพาไปหามรรคผลนิพพาน ง่ายบ่ ง่ายวันนี้ก็สิบ่เฮ็ดเอาเนี่ยบ่ ความคิดก็เป็นมารอภิสังขารมาร ความปวดแข้งปวดขาก็เป็นมารเรียกว่าขันธมาร ความอยากได้ อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อยากได้จิตสงบเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็เป็นกิเลสมาร ดูไปดูมาแสงสีเกิดขึ้น ก็เป็นเทวบุตรมาร เอาไปมาก็เบื่อ นอนดีกว่าพะ มึนยังเฮ็ดใหม่พะนะ <laughs> มื้ออื่นมันเหมือนเปลี่ยนอยู่ติไง เหมือนเปลี่ยนบ่มื้ออื่นเนี่ย โอ้ยฮอดมื้อนี้ก็มามื้ออื่นอีกก็ <laughs> นี่แหละเพิ่นว่าผัดวันประกันพรุ่ง ความเจริญบ่เกิดขึ้น ม่านมาขัด ขวาง ว่าให้เฮาเห็นพระนิพพาน มันแค่นี้เด้ไม่มีอะไร กิเลส ขันธมารอภิสังขารมารเทวบุตรมารมัจจุมาร มารพวกนี้ก็คือจิตคือใจของเรานั่นเองเข้าใจไหมล่ะ ดวงที่มันเป็นมาร ดวงหนึ่งเป็นธรรมดวงหนึ่งเป็นกิเลส จิตดวงเดียวนี่เหมือนกับฝ่ามือ ด้านนี้เป็นธรรม เป็นเปลี่ยน ด้านนี้เป็น ม่านเป็นกิเลส กิเลสกับม่านมันอันเดียวกันบ่ฮะอันเดียวกันไหม อันเดียวกัน เพิ่นก็เรียกคนละชื่อไปเฉยๆ นี่แหละ แล้วก็ปราบมารฆ่ามารให้ได้ ฆ่าไม่ได้ไม่ถึงพระนิพพาน เอาหยังมาฆ่า ฮะเอาหยังมาฆ่า บารมี10 ทัศได้ยินไปฮะเนี่ย เอาบารมีถ้ำนี่แหละมาฆ่ากิเลส ทานบารมีเนี่ย เอาทานมาฆ่าก็ได้ถึงพระนิพพานคือกัน ทานอย่างหยาบ ทานอย่างกลาง ทานขั้นอย่างละเอียด คือปรมัตถทาน ปรมัตถทานทาน อย่างละเอียดคือทานขันธ์ห้า ได้ยินไป ขันธ์ห้าอยู่ไส ฮะ ลมหายใจเนี่ย ได้ยินไป คือรูปธรรมเนี่ย จิตอยู่ในลมคือน้ำธรรม เฮาดับขันธ์ห้ากันดับรูปธรรมนามธรรมดับ ขันธ์ละเอียดเข้าใจไว้ให้เนี่ย ขันธ์หยาบพวกนี้ก็ ดับหมดเหลือแต่ธรรมชาติเลย นี่แหละ เรียกว่าปรมัตถทาน ทานอันยิ่งยิ่งขึ้นไป คือจาคะขันธ์ห้า ทานขันธ์ห้าได้ยินบ่ ย่าพ่อย่าแม่มุเจ้ากล้าท่านบ่ขันธ์ห้า ขันธ์มุนี่มันท่านบ่ได้ดอกผัวเมียหวงไว้อยู่ เฒ่าก็หวงกันซ้ำเฒ่า นุ่มก็หวงกันซ้ำนุ่ม จาคะขันธ์ห้าออกจากจิตจากใจ สละขันธ์ห้าดับขันธ์ห้า ดับลมหายใจ ได้ยินไป ดับลมหายใจได้ก็เห็นพระนิพพาน พระนิพพานจึงมีอยู่ทั่วทุกตัวเราเข้าใจไหมล่ะ ถ้าใครดับขันธ์ได้ดับขันธ์ห้าได้ก็เห็นพระนิพพาน บ่ได้ไปค้านท่านหรอกอันมุน ท่านเขาก็บ่เอาหรอกขี้ค้านไปเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำ จาคะขันธ์ห้าคือสละขันธ์ห้า ออกจากลมหายใจ ลมหายใจออกจากจิตได้ แล้วก็ได้เจโตวิมุตติ จิตหลุดพ้นจากลมหายใจหลุดพ้นจากขันธ์ห้า ก็เรียกว่า ปารมี ปรมัตถทานได้ยินไป หาเอาใส่มันที่หาง่ายไปนี่ พระนิพพาน มันก็อยู่ลมหายใจเนี่ยถ้าดับลมหายใจเลยก็เห็นพระนิพพาน